แบบฝึกหัด สามจุดสองจุดห้า จากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เพิ่มเติม สสวท ม สี่ เล่มสอง หน้า สามร้อยยี่สิบสอง ข้อที่สี่ นะคะ ครูหยิบเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับไฮเพอร์โบลามาก่อนนะคะ จงหาสมการของภาคตัดกรวยที่มีกราฟต่อไปนี้ครูหยิบข้อย่อยข้อที่ห้า แล้วก็ข้อที่หก มาให้นักเรียนเขียนกราฟไฮเพอร์โบลากันก่อน สิ่งที่จะต้องมองอย่างอื่นเลย อย่างแรกเลยไม่ใช่อย่างอื่น คือไฮเพอร์โบลานี้นะมีจุดยอดอยู่บนแกน y แสดงว่าไฮเพอร์โบลานี้เป็นไฮเพอร์โบลากราฟในแนวตั้งนะคะ เมื่อโจทย์ให้หาสมการกราฟที่อยู่ในแนวตั้ง นักเรียนเริ่มเขียนไปเลยค่ะ y จะขึ้นมาก่อน ส่วนใต้ y ก็ a กำลังสองลบ x ลบ h กำลังสองส่วน b กำลังสองแล้วด้านขวาเป็นหนึ่งจากนั้นให้ท่านหาจุดศูนย์กลาง หาจุดยอดนะคะ แล้วก็จะได้ค่า เอช เค แล้วก็ค่า A อ่ะ ทีนี้นักเรียนมาดูที่จุดนี้ก่อน จุดนี้กับจุดนี้ค่ะ เป็นจุดยอด เพราะฉะนั้นจุดยอดที่ที่หนึ่ง จุดยอดแรกเนี่ยคือพิกัดศูนย์กับสอง โอเคนะ จุดยอดที่สองคือพิกัดศูนย์กับศูนย์ เพราะฉะนั้นระหว่างจุดที่อยู่ตรงกลางจุดยอดเนี่ย เขาจะเรียกว่าจุดศูนย์กลางนะคะ แต่กลายเป็น mid point ของจุดยอด เราสังเกตดูว่าพิกัดที่ไม่ได้เคลื่อนคือพิกัด x นะ ก็จะได้เป็นศูนย์ พิกัดที่เคลื่อนคือ y เอาศูนย์บวกสองหารสองเท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้นจุดศูนย์กลางอยู่ที่ศูนย์ หนึ่ง โอเคนะคะ แล้วค่า a ล่ะ ค่า a ก็คือค่าที่จุดยอดห่างจากจุดศูนย์กลาง a ก็จะเป็นหนึ่งหน่วยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูจะได้เนี่ย ครูได้จุดศูนย์กลางค่า a ครูก็แทนลงไปก่อนค่ะ อย่าลืมนะ y อยู่ข้างหน้านะ ก็จะเป็น y ลบ k a ก็คือหนึ่งมาก่อนนะ นักเรียนจะอย่าหลงนะ a เป็นหนึ่งลบกับ x ลบ h กำลังสองส่วนด้วย b กำลังสองเท่ากับหนึ่งอ่ะ การที่จะหาสมการของภาคตัดกรวยได้เนี่ย นักเรียนจะต้องรู้ค่า b แต่ครูไม่รู้ แต่โจทย์กำหนดให้สมการเส้นกำกับมาสองเส้น คือลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นลองเปรียบเทียบสมการเส้นกำกับกับสมการที่มีตรงนี้ว่าค่า b จะเป็นยังไง เราก็จะได้สมการ เพราะฉะนั้นจากสมการเส้นกำกับ อ่าเส้นกำกับ เราก็จะหยิบในรูปสมการมาตรฐานที่เรามีตอนนี้นะคะ คือ x กำลังสองส่วน b กำลังสองจับเท่ากับศูนย์ จากนั้นเราให้ y อยู่คนเดียว เราก็จะได้ y ลบหนึ่งกำลังสองส่วนหนึ่งก็คือ y ลบหนึ่งเนาะแล้วก็ย้ายค่า x ไปเป็น x กำลังสองส่วน b กำลังสองเอากำลังสองออกค่ะ y ลบหนึ่งเท่ากับบวกลบ อ่า square root x กำลังสองส่วน b กำลังสอง นะ ก็จะได้ครูขยับมาอยู่ด้านบนตรงนี้นะ อ่า y ลบหนึ่งเท่ากับบวกลบ x ส่วน b แล้วสมการของเราก็คือ y เท่ากับ ลบ x บวกหนึ่งแล้วก็ y เท่ากับ x บวกหนึ่ง เพราะฉะนั้นครูก็ย้ายค่าหนึ่งไปจะได้เป็น y เท่ากับบวกลบ x ส่วน b บวกหนึ่งนักเรียนสังเกตถ้านักเรียนทำได้ถูกมันจะบวกหนึ่งอย่างเงี้ย โอเคนะคะ เพราะฉะนั้น เราก็จะได้ y เท่ากับ หนึ่งส่วน b x บวกหนึ่ง กับ y เท่ากับหนึ่งส่วน b x ขอโทษทีติดลบเนาะลบแล้วก็บวกหนึ่ง เมื่อนักเรียนนำสองสมการนี้มาเทียบนักเรียนจะได้ตรงนี้ก็คือว่า เราจะได้เทียบกับ y เท่ากับลบหนึ่งส่วน b x แล้วก็บวกหนึ่ง ซึ่งเราจะได้สัมประสิทธิ์เป็นลบหนึ่งส่วน b เท่ากับลบหนึ่งหรือหนึ่งส่วน b เท่ากับหนึ่งหรือ b เท่ากับหนึ่งนั่นเอง นะคะ นักเรียนใช้ขาเดียวก็พอ ขาไหนขาหนึ่งก็จะได้ b เท่ากัน จากนั้นนักเรียนนำ b มาแทนที่สมการตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เราก็จะได้สมการเป็น y ลบหนึ่งกำลังสอง ส่วนหนึ่ง กำลังสองลบ x นะคะ x กำลังสองส่วนหนึ่งกำลังสอง เท่ากับหนึ่ง หรือ y ลบหนึ่งกำลังสองลบ x กำลังสองเท่ากับหนึ่ง อ่ะจัดรูปให้อยู่ในรูปทั่วไปก็ได้อ่ะครูย้ายครูแจก y มาก่อน y กำลังสองลบสอง y บวกหนึ่งลบ x กำลังสองย้ายหนึ่งมาลบเท่ากับศูนย์ตัดไป หรือ y กำลังสองลบ x กำลังสองลบสอง y เท่ากับศูนย์เป็นสมการของข้อนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะบอกนักเรียนในข้อนี้ก็คือว่าดูแนวโน้มของกราฟว่าเป็นกราฟตั้งหรือกราฟนอน แล้วก็สร้างสมการขึ้นมา อ่ะเพื่อความมั่นใจว่าเขียนสมการไฮเพอร์โบลาได้ถูกต้องมาดูข้อที่หกกัน นะคะ ขยายนิดนึง นักเรียนก็จะเห็นจุดยอดอยู่ตรงนี้ค่ะ จุดยอด วี หนึ่ง วี สอง เขียนไปก่อน วี หนึ่ง พิกัดอยู่ที่สองศูนย์ แล้วก็ วี สอง พิกัดอยู่ที่หกศูนย์ เพราะฉะนั้น เราจะรู้ว่า จุดตรงกลางของจุดยอดคือจุดที่ให้จุดศูนย์กลาง mid point พิกัดที่ไม่ได้เคลื่อนเลยพิกัด y ส่วนพิกัด x นำสองบวกหกหารสองเท่ากับแปดหารสองก็เป็นอะไรเป็นสี่ สาม สี่อยู่ตรงนี้ ก็จะได้ สี่กับศูนย์ เป็น h กับเป็น k แนวโน้มของกราฟเนี่ยเป็นกราฟที่อยู่ในแนวนอน เพราะฉะนั้นกราฟที่อยู่ในแนวนอนสมการของกราฟก็คือ x ลบ h กำลังสองนะคะ x ลบ h กำลังสองส่วน a กำลังสองลบ y ลบ k กำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับหนึ่ง แทนที่ h กับ k ลงไป h เป็นสี่ แล้วก็ k เป็นศูนย์ a เป็นเท่าไหร่คะแล้วก็วัด จากตรงนี้ a เป็นสอง อ่าก็ได้สองกำลังสอง ส่วน b กำลังสองเท่ากับหนึ่ง ขาดอะไรคะขาด b แล้วจะไปหาได้ยังไงในเมื่อองค์ประกอบอื่นไม่ได้ให้เลยแต่เขาให้ตรงนี้ค่ะจุดที่กราฟผ่าน เพราะฉะนั้นกราฟผ่านจุดใดก็แทนพิกัด x แล้วก็พิกัด y ที่จุดนั้นลงไปในสมการนะคะ กราฟ ผ่านจุด แปด สี่ แสดงว่าแทน x เป็นแปด แทน y เป็นสี่ อันนี้ก็แทนลงไป ขาดค่า b ก็เก็บ b ไว้ นะคะ เพราะฉะนั้นได้แปดลบสี่เหลือสี่ สี่ สี่ สิบหก สิบหกหารสี่ ลบ สิบหกส่วน b กำลังสองเท่ากับหนึ่ง อ่ะ อ่ะทีนี้ เราก็ ย้าย ใครก็ได้ไปข้างหนึ่งครูย้ายไอ้เจ้า b เอ่อสิบหกส่วน b กำลังสองไปด้านขวา เพราะฉะนั้นครูจะได้สิบหกส่วน b กำลังสองเท่ากับสิบหกส่วนสี่ลบหนึ่ง นะคะ อ่าก็จะได้เป็นไรอ่ะขอขยับมาตรงนี้ เห็นมาตรงนี้ ก็จะได้เป็น สิบหก ส่วน b กำลังสองเท่ากับ สิบหก ลบ สี่ ส่วน สี่ หรือ สิบหก ส่วน b กำลังสองเป็น สิบสอง ส่วน สี่ ซึ่งตัดทอนไปก็จะได้ สาม นะคะ จากนั้นคูณไขว้ขึ้นมาเป็น สิบหก ส่วน สาม เท่ากับ b กำลังสอง ซึ่งเราจะได้ค่า b กำลังสองออกมาแล้วค่ะ แต่ว่าอยู่ในรูปเศษส่วน จากนั้นเรานำค่านี้ไปแทนในสมการ ตรงนี้ สมการดอกจันนะคะ เราก็จะได้สมการก็คือ x ลบสี่กำลังสองส่วนสี่ ลบ y กำลังสอง b ก็จะเป็น สิบหก ส่วนสาม เท่ากับหนึ่ง หรือ x ลบสี่กำลังสองส่วนสี่ อันนี้พลิกขึ้นไปเป็น สาม y กำลังสองส่วนสิบหก เท่ากับหนึ่ง นะคะ นี่ก็คือสมการของไฮเพอร์โบลาที่อยู่ในรูปของมาตรฐาน แต่ถ้านักเรียนจะทำให้อยู่ในรูปทั่วไปนะคะ นักเรียนนำสิบหกเนี่ยคูณตลอด คูณตลอดสมการ ก็จะเป็น สิบหก คูณ แล้วก็ สิบหก คูณ สิบหก คูณ อันนี้ก็จะได้เป็นอะไรอ่ะ สี่ x ลบสี่กำลังสอง ตัดไปก็จะเป็นลบ สาม y กำลังสอง เท่ากับ สิบหก จากนั้นแจก x มาเป็น x กำลังสองลบ แปด x บวก สิบหก ลบ สาม y กำลังสองลบ สิบหก เท่ากับ ศูนย์ เราก็ได้ สี่ x กำลังสอง ลบ สาม y กำลังสอง แปด สี่ สาม สิบสอง x แล้วก็ตรงนี้นะคะ สิบหก สี่ตัวลบออกเป็นหนึ่งตัวก็จะเหลือสามตัว สิบหก คูณ สาม ก็จะเป็น สี่สิบแปด เท่ากับ ศูนย์ นะคะ ก็จะได้สมการในรูปทั่วไปของข้อนี้เป็นแบบนี้นะคะ